Boom. Wow. What? Stop.
หากพูดถึงสมาร์ทโฟนที่มีจุดเด่นของกล้องถ่ายภาพในตอนนี้ก็ต้องยกให้นี่เลยค่ะ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี รุ่นใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมือของเราตอนนี้ จะมีลูกเล่นถ่ายภาพอะไรที่น่าสนใจไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี มากับความคมชัดของกล้องหน้าถึง สี่สิบสี่ ล้าน มี โอ ไอ เอส เป็นระบบรุ่นแรกของโลก นอกจากนี้ยังมี Ultra Stable Video หรือระบบป้องกันการสั่นไหว มาทำงานร่วมกับ โอ ไอ เอส และ อี ไอ เอส ที่ช่วยให้วิดีโอของเรามีความนิ่งเป็นพิเศษเลยค่ะ กล้องหน้าของ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ถือได้ว่ามีความคมชัดเป็นพิเศษ เพราะมีการรองรับการถ่ายวิดีโอเซลฟี่ละเอียดถึง สี่ เค เรียกได้ว่าตอบโจทย์กับคนที่ทำคอนเทนต์บนมือถือมากๆเลยนะคะ และอีกหนึ่งความน่าสนใจของกล้อง vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ตัวนี้นะคะ ก็คือ Dual View Video ที่จะเป็นการถ่ายภาพทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังไปพร้อมๆกัน ซึ่งตอบโจทย์กับคนที่ทำ Vlog วิดีโอมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ใบตองก็อยู่กันที่คาเฟ่นะคะ เป็นไงคะ ภาพบรรยากาศน่ารักมากเลยเนาะ นี่ เย้น้ำของใบตองมาแล้ว ทุกคนคะมันมีป๊อปคอร์นด้วย น่าทานมากๆเลย อืม มือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะได้ถูกออกแบบให้มีการถ่ายภาพที่มีความคมชัดทั้งกลางวันและก็กลางคืนค่ะ ด้วยระบบซอฟต์แวร์ Super Night Selfie ค่ะ ที่เป็นซอฟต์แวร์อัจฉริยะในการประมวลผลภาพของกลางคืนให้มีความสว่างกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกคนเคยพบเจอกับปัญหาที่ถ่ายเซลฟี่ตอนกลางคืนแล้วทำให้หน้ามืดกันไหมคะ แต่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ได้มีระบบติดตั้งมากับมือถือ นั่นก็คือระบบ Duo Selfie Spotlight ค่ะ ที่จะทำให้หน้าของเรานะคะ ดู bright กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นในยามกลางคืนค่ะ และยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะ ด้วยโหมด Selfie Spotlight ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงคะวันนี้ วันนี้ก็หมดไปแล้วนะคะ กับการทำ vlog มือถือของเรา เป็นไงคะ บอกได้เลยว่ามุมนี้นะคะ จะเป็นมุมที่สวยมากๆ แล้วก็มีแสงไฟ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราอ่ะได้เปิดสปอตไลท์เซลฟี่ เป็นไง ก็จะทำให้หน้าของเราดู bright ขึ้น สเปคของ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้า จี ก็มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ที่ไม่ว่าจะเป็นจอ AMOLED ที่มีความคมชัดและให้ความลื่นไหลระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ค่ะ ตัวเครื่องมีความบางเฉียบสุดๆ เพียง เจ็ดจุดสองเก้า มิลลิเมตร มากับชิปเซ็ต ห้าจี ที่สามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหล และระบบการชาร์จไวอีกด้วยนะคะ จากสเปคทั้งหมดนะคะ ทาง vivo ได้จัดมาให้ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี มีวางขายแล้วนะวันนี้ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สี สีน้ำเงิน ไล่เฉดสีสวยๆ แบบนี้ แล้วก็สีขาวนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถติดตามรีวิวฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ Thaimobilecenter นะคะ